วันนี้เราจะมาดูราคาของปิกอัพเมืองไทยนะครับ ว่าค่ายไหนตั้งราคาขายแพงที่สุด หลังจากโตโยต้าเปิดตัว Revo Mini Change พร้อมราคาที่แพงกว่ารุ่นเดิม แต่ก็ได้ออปชั่นมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นเราไปเช็คราคาทุกค่ายกันครับว่า ในตัวท็อปสุด แต่ละค่ายตั้งราคาไว้ที่เท่าไหร่ ซึ่งราคาที่แตกต่างกันนั้นจะมีเรื่องออปชั่นมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แต่ในครั้งนี้จะเน้นเรื่องราคาเป็นหลัก ส่วนการเทียบสเปค ไว้มีโอกาสจะนำเสนอภายหลังครับ โดยจะเรียงราคาตัวท็อปจากต่ำไปสูงนะครับ อันดับ 9 ได้แก่ทาทาซีนอน จะเป็นตัวถัง Double Cab 150 N Explore ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร หรือ 2,179 ซีซี และเทอร์โบแปรผัน ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิด 320 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 3,000 รอบต่อนาที เกียร์ธรรมดา 5 สปีด ราคาจำหน่ายเพียง 699,000 บาทเท่านั้นครับ อันดับ 8 ได้แก่โฟตอนทุนแลนด์ ตัวถัง Double Cab S ขับเคลื่อน 4 ล้อ ติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล 2.8 ลิตร หรือ 2,776 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิด 360 นิวตันเมตร ที่ 1,800 ถึง 3,000 รอบต่อนาที เกียร์ธรรมดา 5 สปีด ราคาอยู่ที่ 826,200 บาทครับ อันดับ 7 MG Extender ตัวถัง Double Cab X 2.0 Grand ขับเคลื่อน 4 ล้อ จะมาพร้อมขุมพลังเทอร์โบดีเซล 2.0 ลิตร หรือ 1,996 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 161 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิด 375 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 2,400 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคาจำหน่าย 129,000 บาทครับ อันดับ 6 คือ Mazda BT-50 Pro ตัวถัง Double Cab 3.2R ขับเคลื่อน 4 ล้อ โดยมีการติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ 3.2 ลิตร หรือ 3,198 ซีซี และ VN Turbo ให้กำลัง 200 แรงม้าที่ 3,000 รอบต่อนาที แรงบิด 470 นิวตันเมตร ที่ 1,750 ถึง 2,500 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคา 190,000 บาทครับ อันดับ 5 ได้แก่ นิสสันนาวาร่า ตัวถัง Double Cab 2.5 VL ขับเคลื่อน 4 ล้อ ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล YD25 DDTI ขนาด 2.5 ลิตร หรือ 2,488 ซีซี และ VGS Turbo ให้กำลัง 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิด 450 นิวตันเมตร ที่ 2,000 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด ราคาจำหน่าย 196,000 บาท อันดับ 4 จะเป็น Mitsubishi Triton ตัวถัง Double Cab Athlete ขับเคลื่อน 4 ล้อ มาพร้อมขุมพลังดีเซล 4N15 ขนาด 2.4 ลิตร หรือ 2,442 ซีซี VG Turbo m i w e c ให้กำลัง 181 แรงม้าที่ 3,500 รอบต่อนาที แรงบิด 430 นิวตันเมตร ที่ 2,500 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคา 1,146,000 บาทครับ อันดับ 3 ได้แก่ Isuzu D-Max ตัวถัง Double Cab V-Cross 3.0M ขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์จะเป็นดีเซล 4JJ3 TCX ขนาด 3.0 ลิตร หรือ 2,999 ซีซี และ VGS Turbo ให้กำลัง 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคาอยู่ที่ 1,157,000 บาทครับ อันดับ 2 คือ Toyota Revo ตัวถัง Double Cab 2.8 Rocco ขับเคลื่อน 4 ล้อ มาพร้อมดีเซล 1GD FTV ขนาด 2.8 ลิตร หรือ 2,755 ซีซี VN Turbo ให้กำลัง 204 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิด 500 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ราคา 1,239,000 บาทครับ และอันดับ 1 ได้แก่ Ford Ranger ตัวถัง Double Cab Wildtrak 2.0 Bi-Turbo ขับเคลื่อน 4 ล้อ ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร หรือ 1,996 ซีซี และ Bi-Turbo หรือเทอร์โบคู่ ให้กำลัง 213 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิด 500 นิวตันเมตร ที่ 1,750 ถึง 2,000 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ราคาจำหน่าย 1,265,000 บาทครับ ส่วนเชฟโรเลตโคโลราโดประกาศยุติการทำตลาดในไทยสิ้นปีนี้ ข้อมูลในเว็บไซต์ถูกนำออกเป็นที่เรียบร้อย จึงไม่ได้อยู่ในการจัดอันดับในครั้งนี้ครับ